สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถทรงสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับ Honda Civic FD นะครับ ปี สองพันหก หนึ่งจุดแปด ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานมาชมไปด้วยกันนะครับ คันนี้ปี สองพันหก ครับ หนึ่งจุดแปด ออโต้ แอร์แบ็ก คู่นะครับ ตัวท็อป ดิสเบรค สี่ล้อ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่ที่สระบุรีนะครับ ใครสนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ จะจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อสดก็ขอราคาส่วนลดได้เลยนะครับ ลองชมดูได้นะครับ คันนี้สภาพสวยๆ หน้าเดิมหลังเดิม รอบคันเดิมๆนะครับ ไม่มีโดนไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ไปชมไปทดลองตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านเองนะครับ ขับได้เลยครับ ไปทดลองขับได้เลย สภาพงามๆนะครับ หาไว้ใช้งาน ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายครับ แล้วก็ไม่จุกจิกดูแลกันตามอายุงานดูแลตามอะไหล่นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ภายในเป็นเบาะหนัง เบาะตัวนี้ก็สวยครับ ดูออกสปอร์ตนะครับ ลองชมดูได้นะครับ สภาพสวยงามแบบนี้นะครับ ภายในก็ยังใช้งานได้ปกติดีทุกอย่างนะครับ ระบบไฟฟ้าสำหรับแอร์แบ็กนะครับ ลองชมดูได้สนใจโทรสอบถามไปทดลองขับนะครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ Civic FD นะครับ ภายในกว้างมากๆนะครับ ลองชมดูได้สนใจไปดูรถทดลองขับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับ Facebook นะครับ มีคนนิยมใช้เยอะ ในแฟนคลับแฟนเพจก็จะมีคนมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ช่างที่ไหนมีอู่ที่ไหนเก่ง สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ แล้วก็รายงานสภาพในเบื้องต้นนะครับ คันนี้ก็หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักครับ ฝากระโปรงเดิมๆ ทุกอย่างครบนะครับ ชี้เป้าและรายงานสภาพนะครับ อย่าไม่เรียกว่ารีวิวนะครับ ให้ชมให้ทดลองขับได้นะครับ ไปชมดูตัวจริงได้เลยนะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานลองชมดูได้นะครับ เดิมๆครับ อาร์คเดิม รอบคันเดิมหมดครับ สี่ประตูเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ไม่มีชนไม่มีโดนครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานไปดูตัวจริงได้เลยครับ สระบุรี โทรไปก่อนนะครับ สอบถามมันเข้าไปเลย ใครจะซื้อสดราคาก็น่าจะงามๆนะครับ สภาพเน้นสวยเน้นใช้งาน คันนี้คุ้มครับ ลองชมดูได้ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ถ้าชอบจริงสนใจจริง เน้นให้โทรเจรจานะครับ รถสวยครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ